คดี ที่ภรรยาฟ้องเพิกถอนนิติกรรมที่สามี ยกที่ดินสินสมรสให้แก่จำเลย โดยปราศจากความยินยอมของภรรยา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1480 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 512/2565 นางลอลิง โจทก์ นางชอช้าง จำเลย คดีนี้โจทก์ฟ้องและแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยส่งมอบโฉนดที่ดินเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 ให้แก่โจทก์ หากจำเลยไม่ปฏิบัติให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลย จำเลยให้การขอให้ยกฟ้อง และฟ้องแย้งขอให้พิพากษาให้จำเลยได้กรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทโดยการครอบครองปรปักษ์ จำเลยให้การแก้ฟ้องแย้งและแก้ไขคำให้การแก้ฟ้องแย้งขอให้ยกฟ้องแย้ง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนหนังสือสัญญาให้ที่ดิน รวม4โฉนดระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลย ฉบับลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 ให้เพิกถอนรายการจดทะเบียนในสารบัญการจดทะเบียนท้ายโฉนดที่ดินเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 รายการจดทะเบียนการให้ระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลยลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2555 หากไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนาแทนและให้จำเลยส่งมอบ ที่ดินโฉนดเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 กับให้จำเลยใช้ค่าฤาชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 4,000 บาท ให้ยกฟ้องแย้ง ค่าฤาชาธรรมเนียมในส่วนฟ้องแย้งให้เป็นพับจำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ยกคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ให้เพิกถอนรายการจดทะเบียนในสารบัญการจดทะเบียนท้ายโฉนดที่ดินเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 รายการ จดทะเบียนการให้ระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลย หากไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาเป็นการแสดงเจตนาแทนและที่ให้จำเลยส่งมอบ ที่ดินโฉนดเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 ค่าฤาธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัววินิจฉัยว่า มีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าศาลชั้นต้นพิพากษาเกินคำขอหรือไม่เห็นว่า คดีนี้โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1480 โดยอ้างว่านายสุวัฒน์ ทำนิติกรรมยกที่ดินพิพาทโฉนดเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 รวม 4 แปลง ซึ่งเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับนายสุวัฒน์ ให้แก่จำเลย โดยปราศจากความยินยอมของโจทก์ คำขอท้ายฟ้องของโจทก์แม้นคำขอท้ายฟ้องของโจทก์จะมีเพียงว่า ให้จำเลยส่งมอบโฉนดที่ดินพิพาทหากไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของจำเลย แต่เมื่อพิจารณาคำฟ้องโดยรวมที่โจทก์บรรยายว่า นำคดีมาฟ้องเพื่อขอให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมหนังสือสัญญาให้ที่ดินพิพาทระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลย และให้จำเลยส่งมอบโฉนดที่ดินพิพาทดังกล่าว ประกอบด้วยแล้วแปลเจตนาของโจทก์ได้ว่า โจทก์ประสงค์ขอให้บังคับจำเลยส่งมอบที่ดินพิพาทแก่โจทก์ในสภาพที่มีการเพิกถอนนิติกรรม การให้เรียบร้อยแล้ว เมื่อข้อเท็จจริงรับฟังได้ตามคำฟ้องและนิติกรรมรายนี้มีการทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดคือทำเป็นหนังสือสัญญา และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ศาลก็ย่อมพิพากษาให้เพิกถอนนิติกรรมการให้ที่ทำตามแบบดังกล่าวได้ทั้งหมดและเมื่อนิติกรรมการให้ถูกเพิกถอน ก็ย่อมทำให้ที่ดิน พิพาท กลับตกเป็นกรรมสิทธิ์ของโจทก์กับนายสุวัฒน์ดังเดิม จำเลยไม่มีสิทธิ์ในที่ดินพิพาทอีกต่อไป จึงต้องส่งมอบที่ดินพร้อมโฉนดที่ดินให้แก่โจทก์ การที่ศาลชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนรายการจดทะเบียนการให้ระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลยในสารบัญการจดทะเบียนท้ายโฉนดที่ดินพิพาท และให้จำเลยส่งมอบที่ดินพิพาทแก่โจทก์ด้วยนั้นไม่ถือเป็นการพิพากษาเกินคำขอแต่อย่างใด คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษในส่วนนี้ไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกา ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้นอย่างไรก็ตาม เมื่อศาลชั้นต้นพิพากษาให้เพิกถอนรายการจดทะเบียนการให้ในสารบัญการจดทะเบียนท้ายโฉนดที่ดินพิพาท เจ้าพนักงานที่ดินสามารถดำเนินการได้เองตามประมวลกฎหมายที่ดินและที่ดินพิพาทย่อมกลับมีชื่อของนายสุวัฒน์เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยผลของคำพิพากษา ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องบังคับให้จำเลยต้องปฏิบัติโดยการแสดงเจตนาอีกจึงไม่จำต้องสั่งให้ถือเอาคำพิพากษา เป็นการแสดงเจตนาของจำเลย อันหนึ่ง ฎีกาของโจทก์ดังกล่าวเป็นฎีกาปัญหาข้อกฎหมาย ที่มิได้มีผลเกี่ยวกับทุนทรัพย์ในคดี จึงมิใช่คดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ โจทก์ต้องเสียค่าขึ้นศาลชั้นฎีกา200 บาท ตามตารางหนึ่งท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ข้อ 2 วงเล็บกไก่ซึ่งให้คืนค่าขึ้นศาลชั้นฎีกาส่วนที่โจทก์เสียเกินมาแก่โจทก์ พิพากษาแก้เป็นว่าให้เพิกถอนรายการจดทะเบียนในสารบัญการจดทะเบียนท้ายโฉนดที่ดินเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 รายการจดทะเบียนการให้ระหว่างนายสุวัฒน์กับจำเลย และให้จำเลยส่งมอบที่ดินโฉนดเลขที่ 77783 77784 77787 และ 77788 ด้วยนอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ คืนค่า ขึ้นศาลชั้นฎีกาส่วนที่เกินกว่า200 บาทให้แก่โจทก์ค่าฤชาธรรมเนียมชั้นฎีกานอกจากที่สั่งคืนให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1480 การจัดการสินสมรสซึ่งต้องจัดการร่วมกันหรือได้รับ ความยินยอม หรือต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่ง ตามมาตรา 1476 ถ้าคู่สมรสฝ่ายหนึ่งได้ทำนิติกรรมไปแต่เพียงฝ่ายเดียวหรือโดยปราศจากความยินยอมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง อาจฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมนั้นได้เว้นแต่ คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งได้ให้สัตยาบันแก่นิติกรรมนั้นแล้วหรือในขณะที่ทำนิติกรรมนั้นบุคคลภายนอก ได้กระทำโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทน มาตรา 1480 วรรค 2 การฟ้องให้ศาลเพิกถอนนิติกรรมตามวรรคหนึ่งห้ามมิให้ฟ้องเมื่อพ้น1 ปีนับแต่ วันที่ได้รู้เหตุอันเป็นมูลให้เพิกถอน หรือเมื่อพ้น10 ปีนับแต่วันที่ได้ทำนิติกรรมนั้น ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 142 คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลที่ชี้ขาดคดีต้องตัดสินตามข้อหาในคำฟ้องทุกข้อ แต่ห้ามมิให้พิพากษาหรือทำคำสั่งให้สิ่งใดๆเกินไปกว่าหรือนอกจากที่ปรากฏในคำฟ้องเว้นแต่อนุหนึ่ง ในคดีที่ฟ้องเรียกอสังหาริมทรัพย์ให้พึงเข้าใจว่าเป็นประเภทเดียวกับฟ้องขอให้ขับไล่จำเลยถ้าศาลพิพากษาให้โจทก์ชนะคดีเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะมีคำสั่งให้ขับไล่จำเลยก็ได้ คำสั่งเช่นว่านี้ ให้ใช้บังคับตลอดถึงวงญาติทั้งหลายและบริวารของจำเลยที่อยู่บนอสังหาริมทรัพย์นั้นซึ่งไม่สามารถแสดงอำนาจพิเศษให้ศาลเห็นได้ มาตรา 142 อนุ 2 ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกทรัพย์ใดๆเป็นของตนทั้งหมด แต่พิจารณาได้ความว่าโจทก์ควรได้แต่ส่วนแบ่ง เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้โจทก์ได้รับแต่ส่วนแบ่งนั้นก็ได้มาตรา 142 อนุ 3 ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระเงินพร้อมด้วยดอกเบี้ยจนถึงวันฟ้อง เมื่อศาลเห็นสมควรศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยจนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้ มาตรา 142 อนุ 4 ในคดีที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าเช่าหรือค่าเสียหายอันต่อเนื่องคำนวณถึงวันฟ้อง เมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระค่าเช่าและค่าเสียหายเช่นว่านี้จนถึงวันที่ได้ชำระเสร็จตามคำพิพากษาก็ได้มาตรา 142 อนุ 5 ในคดีที่อาจยกข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนขึ้นอ้างได้นั้นเมื่อศาลเห็นสมควร ศาลจะยกข้อเหล่านั้นขึ้นวินิจฉัยและพิพากษาคดีไปก็ได้มาตรา 142 อนุ 6 ในคดีที่โจทก์ฟ้องขอให้ชำระเงินพร้อมด้วยดอกเบี้ยซึ่งมิได้มีข้อกำหนดซึ่งมิได้มีข้อตกลงกำหนดอัตราดอกเบี้ยกันไว้ เมื่อศาลเห็นสมควรโดยคำนึงถึงเหตุสมควรและความสุจริตในการสู้ความหรือการดำเนินคดี ศาลจะพิพากษาให้จำเลยชำระดอกเบี้ยในอัตราที่สูงขึ้นกว่าที่โจทก์มีสิทธิ์ได้รับตามกฎหมายแต่ไม่เกินร้อยละ 15 ต่อปีนับตั้งแต่วันฟ้องหรือวันอื่นหลังจากนั้นก็ได้